สวัสดีครับก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ มิตรรักแฟนเพลงทั้งหลายนะครับที่ชอบฟังชื่นชอบฟังในเพลงของ Incredible และ My Singing Monster นี่ครับ วันนี้เราก็มาพบกันใน map ที่ชื่อว่า Water Island หรือเกาะ Water นั่นเองครับ ใน Incredibox Water Island หรืออะไรวะเนี่ยวับเหรอคิดกินคิดออกนะครับ <laughs> เอาละความโชคร้ายจะมาถึงเกาะนี้แล้วไหนลองดูซิว่าจะเป็นอย่างไร ฟึบ ตัวอะไรบ้างนะ เอาละมันจะแบ่งออกเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หกโอเคสิบหกตัว ตัวนี้น่าจะเป็นฝั่งการให้จังหวะดูสิ นี่คือการให้จังหวะใช่ไหม อ่ะตัวแรก อือหือ อันนี้น่าจะเป็นอ่ากองวัด ไม่ใช่ นี่น่าจะเป็นน็อกกินนะ อ่า น็อกกิน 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 นี่ก็เป็นตัวให้จังหวะตัวที่สอง ดูไข่แล้วน้องๆ ใครคนไหนทายได้บ้าง ถ้าทายถูกก็บอกกันมาเลย นี่มันเชียวบีด เฮ้ย โอ้โห นี่มันเชียวบีดกองหนักๆพร้อมแฉกับต้นแหน่ไอ้ เออเจ้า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  เชียวบีดนี่ถูกใจ ตัวถัดไป อือหืออันนี้มะม่วงเขียว เอ้ยไม่ใช่ แอปเปิลเขียว เอ้ยไม่ใช่ เฟอร์คอนปะวะ ไม่ใช่เฟอร์คอนมันร้องเพลงนะตัวอะไรวะ เฮ้ย อ๋อ เจ้า Shrubb นี่เอง beatbox สาย beatbox ตัวเป็น beat นะตรงนี้นะ โอเค ตัวถัดไป เจ้านี่พัมเมลแน่นอน ครีบเหมือนฉลาม ไข่ฉลามแน่นอน ปึ๊บ ปึ้ง ปึ้ง เฮ้ย นี่เป็นกรองแบบที่ไล่เมโลดี้นี่เอง เอาละ ออกไป ตัวถัดไปฝั่งนี้ ฝั่งนี้น่าจะเป็นเบสหรือเปล่าวะ เออนะ สายเบสหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ลองดูสิ ตัวอะไรวะเนี่ย โทจัมเมอร์เปล่า เฮ้ย เฮ้ย โทจัมเมอร์ละมั้งเนี่ย เฮ้ย ไอ ตัวอะไรวะ เอาตัวถัดไป แป๊บ เย้ย frog ป่ะวะ สามตาแบบนี้ต้อง frog แน่นอนเลย ว้าวว้าวว้าวคิ้วยังไม่เท่ากันไอ้บ้าเอ้ย เจ้า frog นะน้องๆอ่าร้องประมาณนี้ว้าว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 และนี่อะไรไข่เขียว ไข่เขียวคืออะไรเอ่ย โอ้นี่ pot berry ปาบ ปาบปาบปาบปารารารา อ๋อร้องประมาณนี้ pot berry โอเคเจ้านี่รู้เลยนะใครรู้ตอบภายในสามวิหนึ่งสองและก็สาม Quibble นั่นไงตัวว่าละสองหัว จากนกสองหัวกลายเป็นคนสองหัว <laughs> อ่านี่ สายเมโลดี้ คอร์ดคุมจังหวะไป ตัวถัดไป นี่ปราสาทแน่นอนฟุบ นี่ปราสาท ไหนลองฟังสิ ดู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  ดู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  ดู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  ดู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  อืมนี่ปราสาทแน่นอน ตัวถัดไปล่ะนี่ สามนี่มันเห็ดหรือเปล่าวะหรือว่าถั่วงอก โอ้ Reedling ตุ๊ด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 นี่อันนี้ Reedling หัวเขียวนี่เอง โอเค เปลี่ยนไป เจ้านี่เอาไว้ก่อนรู้เลยเนี่ย Wubbox สองตัว ว่าแต่นี่มันอะไรวะ อันนี้มันต้องเป็น rare แน่นอนเลย Rare Quibble มะวะ เฮ้ยไม่ใช่ อันนี้มันเจ้านี่นี่อะไรนะ มันชื่ออะไรวะจีออสเออ นี่ เจ้าหญิงแสนสวยในชุดสีชมพูนี่กระโปรงใช่ไหมเนี่ย อันนี้ไม่ใช่นะเป็นสีสีของคริสตัลที่น้องตีนั่นเองนะน้องๆนะ อ่ะถัดไป อันนี้ไม่ยังไม่เล่นยังไม่เล่นนี่รู้เลยมันบล็อกบล็อกสองอัน อันนี้ตัวไข่อะไรวะน้องๆ ตัวอะไรวะแดดดี้ดูแดดดี้ดูแดดดี้ดู แดดดี้ดู จูจูจู จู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  ว้าแดนดี้ดู จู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 อ่านี่เจ้านกเจ้านกแดนดี้ดู เออแล้วนี่อะไรวะ นี่ใครรู้ หนึ่งสองสามอันนี้ไซบ๊อบครับ น่า เราดูเบ ชูบาดูดูมบามดูดูมดาว ชูบาดูดูมดาวดูดูมดาว ชูบาดูดูมบาดูดูมดาวโอเคนี่ไซบ๊อบเอาละเหลืออีกสองตัวสุดท้าย นี่ Wubbox แบบธรรมดาน้องๆมา ไอ้หนูร้องหน่อย เอา เออกว่าจะร้อง <laughs> เอ้ยเอ้ยมันจัดหนักจริงๆนี่เออโอ้โหกองแบบเรือ อื้อหือ sound อิเล็กทรอนิกส์ล้ำๆยอด ต่อไปฮะตัวนี้ฮะ Epic Wubbox ของเมือง Water มาแล้วไอ้นี่ โอ้โหเรือดำน้ำมาแล้วว่ะ จ้าปะปา ตาปานะ ปานะปะปา ปานะเปียวนะเปียวปะเปียวปะเปียว เออ ตัวนี้พี่จิ๊บชอบนะ ตัวเรือดำน้ำโคตรชอบเลยตัวนี้ เอาละ โอเค เราได้ครบกระบวนทุกอย่างแล้วสินะ เอาละเดี๋ยวทีนี้ เรามาลอง mix กันดูนะน้องๆ ว่าเพลงที่พี่จิ๊บ mix ออกมานั้น จะสนุกสนานแค่ไหนนะ โอเค เดี๋ยวไปดูนะ โอเคน้องๆ ไข่พวกนี้ดูอัปลักษณ์ไปนิดนึง แต่ว่าเออนะ เราก็สามารถจะเอามา mix ได้ ส่วน จังหวะกลองเนี่ยมันสำคัญพี่จิ๊บชอบกลองของเชียวบีทนะ โอเค จัดไป อือหือกลองแน่นๆ เอาละ จากนั้นมันต้องมีเบสสักนิดนึงเพื่อเป็นการประคอง โอเค ประคองเพลง ต้องมีจังหวะกลองและเบส อ้าว มา นี่ เมือง Water ก็เป็นเพลงที่พี่จิ๊บชื่นชอบอีกเมืองหนึ่งนะเนี่ย โอเค อ่า หลังจากนั้นต้องมี เน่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 เสียงคีย์บอร์ดเปียโนซะหน่อย อ่า เอาละได้ประมาณนี้แล้ว ตอนนี้เราต้องการ เมโลดี้แล้วนะ ตอนนี้เรามีคอร์ดแล้วนะ ตึง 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 เอาละเมโลดี้ถัดไป นี่ มา เบสมันเล่นมั่วยิบหาย <laughs> เอามาคนละท่อนกันใช่ไหมเนี่ย เข้ากันตรงไหนวะเนี่ย เออ เอา เอาเสียงร้องมั่ง เสียงร้องมั่ง มันต้องมีเสียงร้องมั่ง เออ นี่นี่เข้ากันหน่อย อ่า น้องๆว่าใครไม่เข้าพวก ไอ้นี่ นี่ เห็นไหม มึงเอาคนละท่อนมา ไอ้บ้าเอ้ย เออ นี่นี่เข้าแล้วเห็นไหม เมื่อกี้มันเสียงเป็นเพี้ยนไหมน้องๆว่าไหม โอเค อ่ะ ตัวถัดไป นี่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  ถ้าจะให้เป็นเมือง water ต้องนี่ สเตปบ๊อบ สเตปบ๊อบ จูมาเดจูมเด อชูบาเดบูม อ้าว แล้วก็นี่ สัญลักษณ์ของเมือง water น้องกระโปรงชมพู ติ้ง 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 ติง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 อ่าประมาณนี้ประมาณนี้ ขาดไม่ได้ขาดไม่ได้ นี่ตัวสุดยอดน้องๆของเมืองนี้ ถ้าเราไม่ใส่ไม่ได้นะตัวนี้คือตัวสุดยอดของเมือง ป้าบ มา มาเลย เออโหจังหวะแน่นขึ้นเยอะ นี่ไงครับสูตรเมือง Water Island โคตรมันทีนี้โอ้โห เข้ากันตรงไหนวะกอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตีกองถูกจังหวะวะเนี่ย เอ๊ะไอ้หนู <laughs> ตีกองผิดจังหวะ ฉันจะหาตัวอื่นมาใส่เอานี่เหรอนี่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 ความมัน เอาบล็อกธรรมดาก็ได้มา ดูซิว่าจะเข้าไหม เอ็งเอ็งตีให้เหอะกองอะ กองอิเล็กทรอนิกส์เองอะ มา เออเข้าแบบนี้โคตรมันน้องๆ อืม เดี๋ยว อืมผิดจังหวะนิดนึงกูยังไหว เพลงยังมั่ว สุดยอด ตุ้ยออก เอาตัวที่มันเข้าดีกว่าน้องๆนี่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 อ่ะ เข้าไหมเนี่ยไอเนี่ยเข้าไหม ดู ดู โอ้ไอนี่ออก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 ไม่ได้สร้างประโยชน์สีสัน เอากองเอากอง มา เออค่อยเข้าหน่อยเว้ยกอง โอเคแบบนี้โอเคฮะ แต่จะจากไปพร้อมกับ เสียงเพลงที่สดใสนะครับให้น้องๆสนุกสนานนะเอาละ ถ้าได้สองเพลงนี้สองตัวนี้เข้ามาก็คือแบบสุดยอดแล้วนะเออ ระดับ epic นะนี่นี่สองตัวสองตัว เดี๋ยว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  เฮ้ยเฮ้ยแบบนี้ดีว่ะแบบนี้ว่ะ ตึ๊ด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 เอาเอาเอาสองตัวนี้เข้าไปนี่ จากลาน้องๆด้วยเสียงกระอึกกระทึกคึกโครมนิดนึง เนาะ เอาละน้องๆก็ประมาณนี้สำหรับเมือง Water Island นะครับอาจจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนิดนึงนะแต่ว่าเข้าใจว่านะครับ ความพยายามในการทำของเขานั้นนะครับ สุดยอดแล้วนะครับ อย่าไปหาโหลดมาเล่นแล้วกันนะครับ <laughs> ทำผิดจังหวะ <laughs> โอเคคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง pjibgamer ไว้ด้วยนะครับคลิปนี้พี่จิ๊บต้องลาไปก่อนแล้ววันนี้สวัสดีบ๊ายบายลากันไปกับเกาะนี้นะครับและจะไม่กลับมาอีกเลยนะกูไปแล้ว ออกมึงสองตัวน่ะ เออ ให้น้องๆเขาเย็นหูมั่ง จ้าบ๊ายบายจ้าสวัสดีครับ
Doom down. Doom down.